สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งเค้กจากลาวพลาซ่า ตอนนี้เราจะไปส่งที่เขาจัดงานวันเกิด ที่ไหนเราถ่ายได้เราก็จะถ่ายมาให้ดูตรงไหนที่เขาไม่ให้เราถ่ายเราก็จะไม่ได้ภาพนะครับ ตอนนี้เราจะใช้มอเตอร์ไซค์ไปส่งของ มันจะเร็วก่อน จะเร็วกว่ารถยนต์ เพราะว่าทางเส้นทางบางเส้นก็จะติดรถเยอะ ถ้าเราจะขึ้นถนนใหญ่ ก็ยิ่งมีรถเยอะ เราจะได้แยกเข้าร่อมเล็กซอยน้อย เพื่อจะหลีกเลี่ยงการติดขัดรถยนต์ติดไฟแดง เราจะต้องซิกแซกเพื่อให้ถึงลูกค้าโดยด่วน เพราะเขาสั่งเค้กวันเกิดจากเราด่วน เพราะฉะนั้นเราต้องได้เค้กมาเราก็ลุยเดินทางไปทันที เพื่อจะไปถึงมือลูกค้า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ลูกค้ารออยู่ สวัสดีครับทุกคน ถึงแล้วครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม